ดีครับท่านผู้ชมสวัสดีตอนค่ำๆนะครับของวันเสาร์นะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมจะพาทุกคนมาดูตลาดประตูน้ำนะครับด้านหลังตรงแถวอินทราแถวโรงแรมใบหยกครับซึ่งตรงนี้นะทุกคนผมจะให้มาดูครับตลาดอินเดียกลางคืนนะครับ นี่ครับอินเดียหรือว่าชาวอาหรับชาวตะวันออกกลางแล้วก็คนจีนส่วนหนึ่งครับแต่หลักๆคืออินเดียครับจะมาที่นี่กันเยอะมากครับทุกคนนี่ครับถ้าใครไม่เคยมากรุงเทพก็จะไม่รู้ครับว่ากลางคืนที่นี่ครับก็จะคลาคล่ำด้วย ชาวอินเดียชาวตะวันออกกลางครับที่จะมาซื้อเสื้อผ้าตลาดตรงนี้ก็จะเปิดจนถึงประมาณ 4-5 ทุ่มเลยครับทุกคนจะให้ดูนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างเนี่ย อันนี้อยู่ด้านหลังอินทราสแควร์นะครับเห็นไหมครับทุกคนนี่ครับ คนไทยแทบจะไม่มีเลยครับที่นี่จะเป็น ร้านค้าขายปลีกขายส่งครับแล้วก็นี่ครับ ต่างชาติจะเยอะมากเลย หลายคนเข้าใจว่า ตลาดอินเดียคือ พาหุรัตไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมพาหุรัตเป็นตลาดแขกที่เป็นคนไทยแขกที่อยู่ในไทยแต่ว่าตลาดประตูน้ำตรงนี้คือเป็นตลาดอินเดียที่ เป็นนักท่องเที่ยวครับนี่ครับมาซื้อของมาพักอาศัยที่นี่ ผมจะพาทุกคนไปดูในซอยตรงนี้นะครับทุกคนนี่ครับนี่ฮะเป็นร้านอาหารแล้วก็โรงแรมสำหรับชาวอินเดียโดยเฉพาะเลยครับไปดูด้วยกันฮะ เคยพาท่านผู้ชมไปดูนะครับแถวแถวนานาครับซึ่งเป็นตลาดชาวอาหรับครับแต่ที่นี่ครับทุกคนจะให้ดู ที่นี่จะเป็นที่พักเป็นเกสต์เฮาส์เป็นโรงแรมประมาณ1ดาว2ดาวสำหรับชาวอินเดียชาวศรีลังกาชาวเนปาลเนี่ยครับนี่ฮะ เห็นไหมครับเล็กๆนี่ฮะ นี่มีร้านค้าด้วยครับทุกคนเห็นไหมครับร้านค้าห้างหุ้นส่วนจำกัดเยกต้าซาบัสนี่ครับเห็นไหมครับก็จะขายพวกอาหารของขบเคี้ยวสำหรับชาวอินเดียชาวแขกโดยเฉพาะครับเนี่ย ครับอยากกินอาหารกินขนมขบเคี้ยวของคนอินเดียครับทุกคนเห็นไหมครับนี่ครับมีปานิปุรีด้วยครับทุกคนนี่ครับนี่ฮะเห็นไหมฮะ แล้วก็นี่ครับเป็นถั่วเป็นพวกขนม snack ขบเคี้ยวนี่ครับนี่ฮะ โอ้เยอะมากเลยนี่ฮะเป็นมินิมาร์ทครับแต่แอดมินขอไม่เข้าไปนะทุกคนเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นนี่ครับอโมลี่เนปาลีอะไรทุกคนนี่ให้ดู ให้ไปดูร้านอาหารข้างในครับนี่ครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างว้าวทุกคนนี่ฮะ ซอยเล็กๆตรงนี้ให้ดูครับโรงแรมแถวนี้ไม่ค่อยจะมีเกรดนะทุกคนเป็นพวกบังกะโลเป็นเกสต์เฮาส์ถูกๆครับแล้วก็นี่ครับก็จะมีร้านอาหารทั่วไปแล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูข้างในครับนี่ฮะ เห็นไหมครับเป็นซอยเล็กๆนี่ฮะผมไม่แน่ใจนะครับว่า ธุรกิจเหล่านี้ครับถูกบริหารจัดการโดยคนไทยแท้ๆหรือว่าเป็นคนอินเดียเข้ามาดูแลจัดการฮะแต่จะให้ดูครับซอยนี้ก็จะมีมินิมาร์ทเช่นกันครับ Indian food โอ้ทุกคนมีมินิมาร์ทมีของใช้เกี่ยวกับอาหารเนี่ย เห็นไหมครับทุกคนนี่ครับ นี่ฮะ สวัสดีครับโอ้อาหารอินเดียเยอะมากเลยพี่
Indian food, butter chicken, naan, everything.
โอ้โหอันนี้ก็ Indian food เช่นกัน โอ้เยอะมากเลยทุกคน <laughs> ให้ดูครับทุกคนดีครับเห็นไหมฮะ คนอินเดียจะกินข้าวดึกนะทุกคนประมาณ4 ทุ่ม5 ทุ่มครับนี่เห็นไหมครับเปิดตั้งแต่ 10 โมงจนถึงเที่ยงคืนนี่เห็นไหมทุกคน <laughs> นี่เขาก็จะมีคนอินเดียเนี่ยอินเดียจริงๆประชากรเขาเยอะครับเป็นพันล้านฮะ ก็ไม่แปลกใจครับทำไมอาหารอินเดียที่นี่จะเยอะมากนี่ครับเป็นเมนูอาหารจะให้ดูนะเป็นฮาลานะครับเป็นฮาลาฮาลาก็สามารถก็คือคนมุสลิมก็สามารถทานได้ครับ เป็น North South Indian Nepal Thai food โหรวมกันทุกอย่างเลยทุกคนให้ดู อันนี้ก็ใช่เช่นกันครับ Little Indian นี่ครับเป็นโรงแรมนี่ฮะ นะครับ เห็นไหมฮะที่พักนี่ฮะ เล็กๆครับไม่ใหญ่ ก็พอนอนได้ครับทุกคนดีครับก็ส่วนมากนักท่องเที่ยวที่เป็น low budget ก็คือ หมายถึงว่าคือ มีกระเป๋าเงินในกระเป๋าไม่เยอะครับก็จะมาพักอยู่ตรงแถวนี้ครับนี่ครับมาช้อปปิ้งมาซื้อของนี่ฮะเห็นไหมฮะ กระเป๋าเพียบเลยดีครับ <laughs> เห็นไหมครับทุกคนนี่ครับเป็นครอบครัวอินเดียหมดเลยนะครับเนี่ย นี่ก็ใช่ ช่วงนี้ทุกคนเป็นหน้าผลไม้บ้านเราครับก็จะเจอมะม่วงเยอะมากครับนี่ครับมะม่วงน้ำดอกไม้มะม่วง เขียวเสวยผลไม้พวกเงาะแล้วก็มังคุดก็เริ่มออกมาเห็นที่ตลาดแล้วครับทุกคนนี่ครับเห็นไหมฮะ จะค่อยเข้ามาดูในซอยนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกซอยอะไรครับพี่ ซอยแสงจันทร์ แสงการทุกคนจะให้ดูซอยนี้คือคลาคล่ำไปด้วย นักท่องเที่ยวครับอันนี้คือจะให้ดู คน จีนมาเลฟิลิปปินส์ ที่ต้องการที่พักถูกๆครับก็จะมาอยู่ในซอยนี้กันเยอะมากนี่ครับทุกคนนี่ครับให้ดู กลางคืนนะครับนี่ครับแหล่งช้อปปิ้งจริงๆทั่วไปครับของกรุงเทพมหานครเป็นแหล่งหมดเลยแต่หลักๆตรงนี้ให้ดูนะครับเป็นคนที่มี budget ไม่เยอะครับแล้วก็นี่ครับทุกคนให้ดูนี่ครับไก่ทอดอาหารอีสานก็มีเช่นกัน นี่ครับซอยแสงการนี่ฮะ โรงแรมก็จะเป็นประมาณ1ดาว2ดาวนี่ฮะแล้วก็นี่ครับมีอาหารทะเล โอ้โห อันนี้คือซอยแสงการอยู่หลังโรงแรมใบหยกนะครับนี่ครับให้ดู ซอยนี้แทบจะไม่มีคนไทยอยู่ครับทุกคนนี่ครับเนี่ย ถัดจากซอยที่เป็นอินเดียนะครับอันนี้ก็จะเป็นชาวจีนฮะจีนมาเลจีนเพื่อนบ้านเราเนี่ยครับทุกคนจีนแล้วก็ชาว กัมพูชาครับชาวเพื่อนบ้านเราครับก็จะมาอยู่กันตรงนี้เยอะ ดูดีครับทุกคนดีฮะ มีร้านอาหารจีนเข้ามาด้วย โอ้โห ทุกคน อันมินไม่ได้มาซอยนี้นานมากครับ เปลี่ยนไปเยอะมากจริงครับนี่ครับ นี่ฮะไม่มีความเป็นระเบียบนะครับทุกคน <laughs> อันนี้คือสไตล์ไทยแท้ๆเลยนะครับ ไทยแท้ๆนะครับ อาหารการกินข้างทางนะครับ เยอะมากเลยครับ มีบูธขายทัวร์นี่ครับ ซื้อทัวร์ทำทัวร์เห็นไหมทุกคนมีเยอะมากเลยนี่ฮะ คือหนึ่งก็คืออาหารมันไม่แพงครับทุกคน แล้วก็มันก็หากินได้ตลอดเลย เห็นไหมครับทุกคนนี่ครับ มีภาษาบ้านเพื่อนบ้านเราด้วยฮะเห็นไหมฮะ นี่ฮะ <laughs> ให้ดูครับทุกคน ทุกอย่างขายดีมาก เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูตลาดอินเดียอีกโซนหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ คือจริงๆ อันนี้เป็นถนนสำหรับรถวิ่งนะครับ แต่ว่าในช่วงเย็นของทุกวันนะครับ ตั้งแต่ประมาณ6โมงทุ่มหนึ่งครับ ก็จะเป็นตลาดนะครับ เป็นตลาดขายส่งเสื้อผ้าครับนี่ฮะ จนถึงประมาณเวลาประมาณ5ทุ่ม4ทุ่มครับ ก็จะหมดไปครับนี่ฮะ ครับอยากจะมาเดินตลาดตรงนี้นะทุกคนให้ดูอันนี้คือโรงแรมใบหยกสกายนะครับนี่ครับเห็นไหม ก็หลังจากข้างล่างตรงโซนข้างล่างรอบๆบริเวณนี้ครับก็จะมีตลาดนัดนี่ฮะขายเสื้อผ้าแบบนี้ครับทุกวันเลยครับท่านผู้ชมนี่ฮะแล้วก็จะเห็นคนอินเดียเยอะมากครับนี่ครับมาซื้อของมาเลือกซื้อหาสินค้าที่นี่ครับเนี่ย คือหนึ่งก็คือราคามันไม่แพงครับสองก็คือคุณภาพมันค่อนข้างจะดีครับ ที่เห็นเขาน่าจะเยอะทุกคนก็คือร้านอาหารครับร้านอาหารอินเดียครับเนี่ย เยอะมากเลยเปิดเยอะมากจริงเลย คือ อันนี้ให้ดูครับเนี่ย โอ้โหทุกคนตลาดยาวมาถึงอีกฟากหนึ่งของถนนของแถวๆอินทราสแควร์เลยครับแต่แถวนี้ไม่มีไฟทุกคนจะให้ดู อันนี้คือร้านอาหารนะครับ ทุกคนให้ดูเห็นไหมครับ เยอะจริง ๆ เลย นี่ฮะ ส่วนมากนะครับที่เป็นอินเดียนะครับที่ผมเคยสัมผัสนะครับเขาจะพักแถวๆนี้กันเยอะครับโรงแรมบางกอกพาเลซครับโรงแรมประมาณ 1 ดาว 2 ดาวครับแล้วก็ในซอยแถวๆซอยที่ผมเข้าไปข้างในนี่ครับนี่ครับ เนี่ยทุกคนเห็นไหมครับขนาดไม่มีไฟนะทุกคนนี่ครับตรงนี้ไม่มีไฟแต่ก็นี่ครับมีคนมาหา ซื้อเสื้อผ้าเลือกสินค้าอยู่กันเยอะพอสมควรเลยครับนี่ครับ จะให้ดูร้านอาหารอินเดียนะครับ 1 2นี่ครับ มาดรัสดาบาแล้วก็โดซาติดกับ 7-Eleven ครับ แล้วก็อีกร้านถัดไปอีก 3-4 ร้านนี่ครับ เห็นไหมครับทุกคน ก็แสดงว่า ประกอบการที่นี่นะครับ เรื่องอาหารน่าจะได้ผลดีครับทำให้ร้านอาหารนี่ครับเปิดเยอะมากจริงเลยเนี่ยตอนนี้มีเวลาประมาณเกือบๆจะ 2-3 ทุ่มแล้วครับ ร้านก็ยังเปิดแล้วก็ภายในก็ยังมีลูกค้านั่งกินนี่ฮะอาหารเย็นเขาเริ่มดึกครับท่านผู้ชม อาหารเย็นของคนอินเดียก็นั่นแหละครับ4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะครับ กินแล้วก็นอนครับ นี่ครับทำให้เราเห็นหลายคนนะครับคนอินเดียทำไมมีลักษณะที่ค่อนข้างจะอ้วนแล้วก็แบบแบบลงพุงครับนี่ครับเพราะว่ากินแล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายแล้วก็นอนเลยครับเห็นไหมฮะแต่ละร้านจะให้ดูนะครับนี่ร้านนี้ ก็เยอะด้วยคนอินเดียครับเห็นไหมครับหนุ่มๆทั้งนั้นเลยนี่ฮะให้ดูครับนี่ฮะดูเผินๆนึกว่าไม่ใช่บ้านเรานะทุกคนนึกว่าเป็นประเทศอินเดียเลยครับนี่ฮะ <laughs> ให้ดูทุกคนหนุ่มๆไม่มีที่ไปก็จะมายืนรอยืนบนสะพานลอยแบบนี้ฮะเห็นไหมฮะ <laughs> ดูรถลาบ้านเราฮะเห็นไหมครับทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูอีกฟากหนึ่งนะครับ อีกซอยหนึ่งที่จะเยอะไปด้วยชาวอินเดียแบบนี้ครับทุกคนท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมมาอยู่ในซอยวัฒนวงศ์นะครับ ซึ่งเป็นซอยที่อยู่ตรงข้ามกับห้างใบหยกสกายครับนี่ครับลูกค้าชาวอินเดียนักเที่ยวชาวอินเดียครับก็จะเลือกพักอยู่ซอยนี้กันเยอะเช่นกันครับจะให้ดูนะครับ หลังจากช้อปปิ้งกันเสร็จแล้วก็จะเดินนะครับเดินกันกลับมายังโรงแรม โรงแรมที่อยู่ในซอยนี้ก็จะเป็นโรงแรมบางกอกพาเลสครับที่เป็นโรงแรมประมาณ1ดาว2ดาวที่ชาวอินเดียนะครับส่วนมากจะนิยมมาพักอาศัยกันนี่ให้ดูครับแต่จะบอกว่าซอยนี้ค่อนข้างจะไม่มีระเบียบนะครับการจอดรถ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นรถใหญ่รถมอเตอร์ไซค์นี่ครับจอดกันเกะกะไปหมดเลยครับนี่ฮะซอยแคบๆครับนี่ฮะเห็นไหมครับทุกคนช้อปปิ้งเสร็จแล้วนี่ครับก็กลับโรงแรมกันเนี่ยโอ้คนอินเดียอยู่ตรงนี้เยอะมากเลยนี่ครับเห็นไหมทุกคนไม่ใช่ที่พาหุรัตน์นะครับ ทุกคนไม่ใช่แถวเยาวราชนะครับนี่ฮะคนอินเดียนะครับชาวอินเดียที่เป็นนักท่องเที่ยวจริงครับเขามาอยู่ที่นี่กันครับทุกคนนี่ครับแถวแถวประตูน้ำแถวอินทราแถวแถวซอยวัฒนวงศ์แบบนี้ครับนี่ครับเดี๋ยวเราไปดูในโซนบริเวณรอบๆโรงแรมบางกอกพาเลสครับว่าจะเยอะไหมครับนี่ฮะเราเข้ามาในซอยนี้ครับนี่ครับก็จะเริ่มเห็นนะครับคนอินเดียเยอะแล้วครับเห็นไหมแล้วก็จะมีร้านอาหารอินเดียอยู่ด้วยครับตรงนี้ครับทุกคนนี่ฮะโอ้ แทบจะไม่มีคนจีนคนไทยเลยครับเนี่ยเห็นไหมฮะตลาดกลางคืนตรงนี้นะครับนี่ครับก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นร้านอาหารแล้วก็เป็นร้านนั่งดื่มนี่ครับทุกคนเห็นไหมครับหนุ่มๆชาวอินเดียมานั่งดื่มนั่งทานกันแล้วก็ร้านนวดครับทุกคนที่จะเป็นที่ขายดีตรงนี้ฮะอันนี้ครับนวดเท้านวดตัวนี่ฮะอันนี้คือในซอยวัฒนวงศ์นะครับท่านผู้ชมนี่ครับอยู่ตรงข้ามกับโรงแรมใบหยกสกายนี่ครับอันนี้ก็อินเดียครับมาแล้วนี่ส่วนหนึ่งนี่ครับโรงแรมบางกอกพาเลซนี่ครับเป็นโรงแรมยอดฮิตครับสำหรับชาวอินเดียครับที่จะมาพักที่กรุงเทพมหานครนี่ฮะอาจจะเห็นทั่วไปนะครับอาจจะเห็นชาวอินเดียไปตลาดโน่นนี่นั่นครับแต่หลักๆที่เขาจะมาพักกันนะครับเขาพักกันที่นี่โรงแรมบางโรงแรมก็ยังไม่เปิดให้บริการนะครับตั้งแต่โควิดครับอย่างโรงแรม Empress นะฮะยังไม่เปิดโรงแรมดีมาก็เปิดให้บริการแล้วครับอันนี้ฮะนี่ฮะให้ดูทุกคนนี่ครับโรงแรมนี้ก็ปิดไปในช่วงโควิดครับโรงแรมรามาด้านี่ครับรามาน่าเดมาเนี่ยครับตอนนี้ก็เปิดให้บริการแล้วอันนี้ก็เป็นอีกโรงแรมหนึ่งที่มีคนอินเดียอยู่กันเยอะมากพอสมควรเลยครับโรงแรมค่อนข้างจะดีนะทุกคนประมาณ3ดาว4ดาวครับนี่ฮะให้ดูครับเข้ามาข้างในนึกว่าจะไม่เจออินเดียเยอะนะครับที่นี่ก็เยอะเหมือนกันนี่ครับเห็นไหม Authentic Indian Food อีกแล้วท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ฮะโอ้ร้านอาหารตรงนี้เปิดใหม่เยอะเลยครับนี่ครับเห็นไหมฮะร้านทั่วไปเนี่ยครับที่เคยเปิดก็ปิดกิจการไปครับก็ให้คนอินเดียครับมาเซ้งมาเทคโอเวอร์ต่อเห็นไหมฮะนี่ครับแล้วก็ถัดมาท่านผู้ชมจะให้ดูนะครับให้ดูนี่โอ้โหมาเป็นกลุ่มเป็นคณะเลยครับนี่ฮะเห็นไหมครับทุกคนนี่ฮะโอ้ร้านนี้ขายดีมากนี่ฮะร้านนี้ขายดีจริงๆเลยนี่ครับคนอินเดียอยู่กันเยอะมากมาทานข้าวกันทุกคนเห็นไหมฮะนี่ครับโอ้โหทุกคนให้ดู <laughs> ท่านผู้ชมอันนึงที่น่าแปลกใจนะครับมีน้องครับน้องอินเดีย <laughs> เขาแต่งชุดไทยเป็นพนักงานต้อนรับผมจะพาทุกคนไปดูนะครับเนี่ยว้าวเนี่ย ให้เห็นไหมครับทุกคนนี่ครับแต่งชุดไทยต้อนรับ Namaste ทุกคนหนุ่มอินเดียมาอีกแล้วนี่ครับ น่าจะมากินข้าวกันทุกคนนี่ครับนี่ฮะอุ้ยที่คนที่น่าสนใจก็คือเนี่ยครับ <laughs> เขาเข้าใจที่จะตกแต่งนะครับ อันนี้คืออีกร้านหนึ่งให้ดูโอ้น้องพนักงานต้อนรับแต่งชุดไทยทุกคนให้ดู ให้ดูครับนี่ฮะร้านชื่อโชลัสโชลัส right the name โชลัสโชลัสอ๋อ Indian food right Okay yeah thank you I already thank you namaste โรงแรมลาบาด้าก็มีซีซิบรินดาวันใช่ไหมครับนี่ครับก็อีกร้านหนึ่งนี่ฮะแต่ไม่เยอะเท่าร้านที่มีน้องชุดไทยครับคอยต้อนรับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะเยอะมากจริงเลยอาหารอินเดียอีกแล้วนี่ครับผมถามตะกี้นะครับเขาเปิดถึงเที่ยงคืนเลยท่านผู้ชม โอ้โหนี่ฮะจะให้ดูบรรยากาศนะครับโรงแรมที่พักแถวนี้นะครับนี่ฮะอยู่ในซอยวัฒนวงศ์ครับซึ่งเป็นซอยที่เข้ามายังโรงแรมรามาดาในท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ฮะถ้าใครไม่เคยมานะครับก็มาดูบรรยากาศแถวนี้ได้แล้วก็โรงแรมเก่าแก่ของที่นี่ก็โรงแรมบางกอกพาเลสครับนี่ฮะนี่ผู้ชมเห็นครับลาดากริชนานี่ครับก็เป็นอาหารอินเดียอีกร้านหนึ่งครับนี่ฮะคนนี้ให้ดูครับนี่ฮะนี่ครับก็มีชาวจีนบ้างส่วนหนึ่งครับที่พักที่นี่ครับแต่หลักๆก็คือจะเป็นชาวอินเดียซะส่วนใหญ่ครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะให้มาดูครับยืนงงในดงอินเดียจริงๆครับนี่ครับหนุ่มๆนี่ครับออกมาโรงแรมเห็นไหมทุกคนประมาณ3 ทุ่ม2 ทุ่มก็ยังเดินกันให้ว่อนเลยเห็นไหมฮะนี่ฮะนี่ฮะก็ผมคิดว่านะครับน่าจะเป็นแพ็กเกจหรือว่าเป็นการสื่อโซเชียลหรือว่าปากต่อปากครับว่าถ้ามากรุงเทพมหานครครับมากรุงเทพนะครับต้องมาพักโซนนี้บริเวณนี้นี่เห็นไหมฮะอินเดียทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมแล้วก็โรงแรมตรงนี้อีกโรงแรมหนึ่งที่ 99% คือเป็นนักท่องเที่ยวชาวอินเดียครับนี่ครับ The Ecotel Bangkok ตรงนี้ครับทุกคนนี่ครับโรงแรมก็ดีนะทุกคนโรงแรมก็ถือว่าใช้ได้เลยนี่ฮะเห็นไหมฮะนี่มาเป็นครอบครัวเลยครับนี่ครับ <laughs> ดึกแล้วออกไปไหนกันทุกคนออกไปเดินเที่ยวช้อปปิ้งซื้อของกันนี่ฮะเห็นไหมฮะนี่ครับเห็นไหมทุกคนสลามนามัสเตโอ้ทุกคนเยอะมากจริงเลยผมคิดว่าร้านไหนที่สามารถดึงลูกค้าได้ร้านไหนที่ทำอร่อยร้านนั้นครับจะได้ขายดีเพราะว่าเท่าที่ผมดูเนี่ยครับร้านอาหารอินเดียนี้ประมาณมีเกือบๆเป็นร้อยร้านเลยครับนี่มาแล้วอีกหนุ่มๆครับทุกคนเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับทุกคนโอ้โหหนุ่มๆเจอกันนามัสเตนามัสเตครับโอ้ทุกคนเห็นไหม I'm from Thailand เย้ผู้ชมโรงแรมนะครับนี่ครับที่เป็นโรงแรมที่เป็นที่นิยมนะครับแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบนะครับโปรดปรานมากสำหรับชาวอินเดียครับที่จะมาพักที่นี่ครับนี่ครับโรงแรมบางกอกพาเลสครับนี่ฮะนี่ครับ ใครมีไอเดียหรือว่ามีความคิดนะครับว่าอยากมาทำธุรกิจแถวนี้ก็ต้องลองศึกษานะครับว่าคนอินเดียเขาชอบอะไรครับนี่ฮะก็สามารถดึงเม็ดเงินได้นะครับจากนักท่องเที่ยวชาวอินเดียครับที่มาพักแถวๆนี้กันครับ ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาประมาณ3 ทุ่มแล้วครับทุกคนให้ดู3 ทุ่มนี้ก็ยังถือว่ายังไม่ดึกสำหรับคนอินเดียนะครับเห็นไหมฮะ เดินกันให้พลากเลยให้พลาดเลยนี่ฮะเห็นไหมทุกคนนี่ฮะ อันนี้น่าจะช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะครับกลับที่พักกลับโรงแรมกันครับนี่ฮะ คน จะพยายามนั่งกันให้หมดคันเดียวได้ไงเนี่ยครับทุกคนให้ดู อันนี้คือน่าจะกินข้าวกันเสร็จแล้วครับนี่ครับร้านโชติวาราชติวาราครับนี่ครับทุกคนก็เป็นอาหารอินเดียอีกร้านหนึ่งให้ดูครับบรรยากาศ กลางคืนของที่นี่ครับนี่ฮะ โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้นะครับแอดมินพาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศนะครับตอนกลางคืนตลาดกลางคืนนะครับแถวแถวโรงแรมบายโยกแถวอินทราสแควร์แล้วก็แถวแถวซอยวัฒนวงศ์ซึ่งเป็นนี่ครับแหล่งที่พักครับแหล่ง คนอินเดียครับที่เป็นนักท่องเที่ยวนะครับไม่ใช่คนที่อินเดียที่เกิดในประเทศไทยครับมาอาศัยแล้วก็มาพักผ่อนนะครับมาช้อปปิ้งมาทานข้าวนะครับก็ได้เห็นบรรยากาศแล้วทุกคนนะครับก็อินเดียก็เป็นตลาดหลักหนึ่งนะครับหลังจากที่เรามีนโยบายฟรีวีซ่านะครับก็ทำให้นี่ครับ ตลาดบ้านเราก็คึกคักไปด้วยชาวอินเดียเช่นกันครับทุกคนนี่ครับโอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะผู้ชมอย่าลืมนะครับถ้าเกิดชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ